ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZandySwan ห่างหายไปนานมากจริงๆทรายมีคลิปเก็บไว้เยอะมากๆแต่ว่าไม่ได้ตัดเพราะว่าตอนนั้นมือถือมีปัญหา ก็เลยไม่ได้ตัดต่อแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะตามหัวข้อคลิปเลยว่าจะพาไป กินเที่ยวช้อปปิ้งที่สำเพ็ง จะเป็นยังไงนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามชมก่อนอื่นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยหน้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย นะ ไป เดี๋ยวเราแต่งหน้ากันแล้วก็เอาไปเที่ยวกันดีกว่าออกไปกินก่อนตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้ว ชวนไปเดินตลาดสำเพ็ง everyday look ของทรายนะคะก็ไม่มีอะไรมากก็เขียนคิ้วกับตอนนี้ต้องทาครีมกันแดดเพราะว่า ไปหาหมอมาหมอบอกว่าแพ้แสงแดดอย่างรุนแรงเพราะว่าตอนเด็กๆเราอาจจะซนไปหน่อย นะคะก็แพ้แดดแล้วก็ขอบคุณนะคะเสื้อผ้าจากโชติกาคอลเลกชันค่ะ เป็น bodysuit นะทุกคนก็วันนี้แต่งตัวแบบสบายๆ เดินตลาดอ่ะวันนี้ทุกคนก็ต้องไปเที่ยวกับทรายนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลยดีกว่าค่ะเย้ เราก็มาถึงสำเพ็งแล้วนะคะ เปลี่ยนฟิล์มกระจกเรียบร้อยแล้ว เนียนกริบเหมือนได้เครื่องใหม่เลย เราก็เดินมาจากทางสำเพ็งเสือป่าตรงนู้นนะคะไม่ใช่สำเพ็ง คลองถมเสือป่าตรงนู้น เดินย้อนขึ้นไปนะคะทาง MRT วัดมังกร แล้วก็เราจะเจอกับวัดเล่งเน่งยี่ ตรงขึ้นไปเลยถ้ามาจากทางด้านนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปกิน อาหาร ขึ้นชื่อลือนามมาเป็น10 ปีเผลอๆอาจจะเป็น100 ปีก็ได้ข้อมูลไม่แน่ชัดกรุณาหาใน Google ได้เลยนะคะ ก็ เป็นบะหมี่จับกังตอนนี้บ่ายโมงแล้วไม่รู้ว่ากินทันไหมก็เดี๋ยว ต้องรีบเดินนิดนึงหิวจะเป็นลมแล้ว และแล้วเราก็มาถึงร้านแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อนนะคะแล้วบรรยากาศร้านคนก็จะเยอะๆแบบนี้นะคะ ถ้าอยากจะกินเกี๊ยวก็ต้องมาเช้าๆ เพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าเกี๊ยวหมดตั้งแต่ 11 โมงแล้ว ที่นี่นะคะ เปิดมาน่าจะเป็น10 ปีอาจจะนะอาจจะถึง100 ปีก็ได้ อันนี้ไม่รู้ข้อมูลแน่ชัดนะคะ เขาก็จะมีเพิ่มขึ้นมา แบบว่า มีแบบของกินเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย เดี๋ยวจะให้ดูเมนูนะทุกคน แล้วราคาถูกมากกับ อุ๊ยตายละ บุกป่า บุกไม่ใช่บุกป่า บุกฝนลุยดินมา เดี๋ยวให้ดูเมนูนะคะ และแล้วเราก็ได้มาแล้วนะคะบะหมี่จับกังในตำนาน ชามใหญ่แบบให้มาเต็มชามมากๆ ในราคา 50 บาทนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาจะเปลี่ยนผักปะเป็นผักกาดแทนที่จะเป็น ผักอะไรอะผักคะน้าหรือผักอะไรอะ ผักอะไรอะกลายเป็นผักกาดแทนแล้วก็เดี๋ยวมาลองกินดูดีกว่านะ สั่งแบบแห้งนะคะ ก็จะได้มาเต็มเต็มชามแบบนี้เลย แล้วก็ ขอน้ำซุปได้นะคะ แต่ว่าต้องไปเอาเองเนาะ เดี๋ยวเรามาลองกินลองชิมกันเลยดีกว่า จะเห็นไหมเนี่ย ลองชิมน้ำซุปก่อน เดี๋ยวเราจะมาลองชิมแบบไม่ปรุงก่อนนะคะ มันก็ตามแบบคนจีนเนาะ มันจะออกแบบมันๆ เลี่ยนๆ แต่ว่าอร่อย ไม่รู้ชอบ กินบ่อยตั้งแต่เด็กแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ และแล้วนะคะเราก็กินอิ่มแล้วแล้วก็ซื้อกลับบ้าน2ห่อให้แม่ อิ่มแล้วอิ่มแล้วหมดเกลี้ยงเลย ทั้งหมดนะคะห่อละ50 บาทใช่ไหม1ชามกับอีก2ห่อก็เป็นแค่150 บาทถูกมากแล้วก็อิ่มมากๆเลย เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันต่อเลย และแล้วนะคะเราก็เดินมาถึงแหล่งสำเพ็งแล้วนะคะสำเพ็งแบบว่าขายของส่ง gift shop ทั้งหลายนะคะกลางวันก็จะราคาสูงกว่ากลางคืนนิดนึง เดี๋ยววันนี้นะคะภารกิจของทรายก็จะมีซื้อร่มนะคะรองเท้าให้แม่ แล้วก็ อะไรอ่ะ <laughs> ลืมแล้วอ่ะ ซื้อร่มหารองเท้าให้แม่ ให้ดู อยากขี่อย่างนี้รอบกรุงมั่งอ่ะ แต่อันนี้เหมือนเป็นทัวร์เลยเห็นปะ เอออยากขี่อย่างนี้บ้างอ่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมีซื้อร่มซื้อของอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ทรายซื้ออะไรกลับบ้านบ้างนะคะรีบเดินก่อนที่ฝน จะตก ต้องใส่แมสนะคะเพราะว่าคนเยอะมากวันนี้เป็นวันอาทิตย์ คนเยอะจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เอาเป็นว่า
ถามเลยแค่นี้นะ
อะไรที่ปีกที่ถูกแล้วแม่ก็จะช้อปปิ้ง ไหนๆก็มาแล้วก็ เหมาสิจ้ารออะไร เหมาเลยจ้ะเหมา เราก็มาถึงในตอกเย็นกันแล้วนะคะตรงนี้แต่ตั้งชื่อเองนะว่ามันตอกเย็นเพราะว่าเหมือนร้านรวงเขาเปิดแอร์ตลอดเวลา เดี๋ยวเข้าไปดูร้านเล็บกันดีกว่า ไม่รู้เขาให้ถ่ายหรือเปล่าน่าจะไม่ให้ถ่ายเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างร้านเล็บ เกี่ยวกับเล็บเลย ตรงนี้นะคะก็จะเดินสบายหน่อย เพราะว่าของร้านสองข้างทางเขาจะเปิดแอร์เหมือนประชันกันมันก็จะเย็นๆหน่อย
ยังไงมาเพื่อนดูได้ค่ะเช้าพูดละ10 บาทเลยจ้า
ถุงเท้าคู่ละ10 บาทเอาไงอะแม่ นี่เราต้องเดินหลบนี่ หลบให้ทัน บางคันก็บอกเราบางคันก็มาแรง
น้องครับนี่เรียกชื่อ
เห็นไหม คู่ละ10 บาทถุงเท้า ตอนแรกว่าจะมี mission ซื้อของเล็กๆน้อยๆกลับบ้านแต่ตอนนี้ถ้าของถูก ถูกใจก็คือช็อปเลยแม่
ก็ไม่มีก็ได้วิว ไม่ใช่เป็น
เล็กใช่ไหม ถุงเท้าเยอะมาก นี่ไง เดี๋ยวแวะช้อปปิ้งแป๊บหนึ่ง แวะไปดูร่มมาแล้วกับ เสื้อกันฝน เราเห็น gift shop 10 บาท เราก็อยากจะแวะ <sighs> ร้าน gift shop ล้วนเลยจ้ะแม่ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูไปช้อปปิ้งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปถึงบ้านแล้วค่อยดูนะว่าซื้ออะไรไปบ้าง และแล้วนะคะเราก็กลับมาถึงบ้านแล้ว เรามาดูของกันนะคะ ว่าใส่ได้อะไรบ้างบอกเลยว่าคนเยอะมากไม่สามารถถ่ายได้เลย ยื่นแค่นี้ยังไม่ได้ถ้ายื่นแค่นี้ทุกคนก็จะเห็นหน้าทรายประมาณแค่นี้แบบแค่นี้เพราะว่าอะไรคนมันเบียดมันเยอะมาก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 วันเสาร์อาทิตย์นะใครไม่แน่จริงนะคะ หรือไม่อยากได้ของถูกหรือว่าเอาของไปขายจริงๆไม่แนะนำให้ไปหรือว่าถ้าอยากแบบขายซื้อขายในสำเพ็งแนะนำให้ไปตอนกลางคืน มันจะมีทุกวันเลยนะคะ ทุกคนส่วนมากทรายจะไปเดินตอนกลางคืน แต่วันนี้ คือต้องไปเปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนไอเนี่ย เคสกระจกอย่างเงี้ยแล้วร้านที่ทรายไปเปลี่ยนนะมันมาตอนกลางวันแล้วทรายก็อยากกินบะหมี่จับกังนะคะ ก็เลยต้องไปกลางวัน แต่ส่วนมากทรายคือทรายไปกลางคืน1ของถูก2คนน้อย3ไม่ร้อน4ไม่เบียดกันขนาดนี้อู้วันนี้ได้ของน้อยมาก ก็ไม่น้อยนะ วันนี้นี่ได้น้ำหอมมา เจนแฟนตาเซียจีนมิสได้ทั้งหมดมา3กล่องนะคะ ไม่บอกหรอกว่ากลิ่นอะไรบ้าง เพราะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันกล่องไหนเป็นอะไรบ้าง นะคะ หน้าตาเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแม่ค้า เอากลิ่นที่ใจชอบมาให้ไหม เดี๋ยวลองแกะสุ่มดูดีกว่าเนาะ เพราะว่าใจซื้อมา จะมี2ขวดที่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ากลิ่นอื่นมันไม่หอม เดี๋ยวลองแกะขวดนี้ให้ดู เอาไว้ใช้เองเพราะว่าตัวอย่างขวดมันเป็นรูปยูนิคอร์น นะคะ กล่องเขาก็ซีลอย่างดีเลย ขออนุญาตไม่บอกราคานะคะ เพราะว่าแต่ละอาทิตย์อะแม่ค้าเขาบอกว่า rate ไม่เหมือนกันเนาะ นี่ของที่ใส่ได้มา อยากตัดต่อให้มันเสร็จในวันนี้แบบลงคลิปทุกวันอาทิตย์ ถ้าวันนี้สมมติว่าตัดต่อได้นะ ก็จะพยายามทำอย่างเงี้ย แบบไปไหนมาพวกอัปเดตลงอัปเดตลงเลย ว้าว ตันเดินยูนิคอร์น
Wow.
เฮ้ยเป็นสีขาววิงวิงนะคะ ถูกต้องกลิ่นนี้หอม มากชอบมาก เฮ้ยฉันชอบซับในมันดูแบบ ไม่แตกดี ไม่แตกไม่ว่าเอาออกยากด้วยโอ๊ย แต่ทรายว่าทรายจะหักเพราะว่าทรายแงะออกจากกล่องเนี่ยแหละ สวยย่า กลิ่นหอมหอมหอมพอใช้ได้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าติดทนนานหรือเปล่านะ แต่ว่าหอมที่สุดแล้วนะคะ ก็มีอันนี้1ขวด แล้วก็จะมีอีกสีอ่ะอันเนี้ย2ขวด แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งนะคะ แต่ขออนุญาตไม่เก็บเนาะ เดี๋ยวจะใช้ขวดนี้ ก็เลยจะเก็บก่อน เท่ากับน้ำหอมได้มา3ขวดแล้ว ยังไม่พอมีอีก ไปเจอน้ำหอมแบบไม่รู้ว่าของจริงหรือของเก๊หรือว่าของอะไรกันแน่นะคะ เห็นมันลดราคาอยู่ นี่ น่าจะเป็นของเลียนแบบปะ Cool Girl New York น้ำหอมเป็นหลอดๆนะคะ อันนี้อ่านไม่ได้อ่านว่า Chanel Number 5 นะ มันเขียนว่า Chanel Paris แล้วก็มีเลข Number 5 น่าจะเป็นกลิ่นที่เลียนแบบนั่นแหละนะ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะคะ แต่เขียนว่า Bamboo อันนี้หอมมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นสีอะไรก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าที่ใจเลือกมาก็คือน้ำหอมแบบพกพาแบบหลอดนะคะ สี่กลิ่น 4ขวด ไม่บอกราคานะ แล้วก็ซื้อของจำเป็นนะคะ ก็คือแมส ซื้อแมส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 แล้วก็จำเป็นต่อหน้าฝนอีกอย่างหนึ่งก็คือร่ม ร่มให้คนในบ้านนะคะ สีชมพูลายดอกไม้ สีแดงอันนี้คือสวยดูสุภาพเป็นผู้ใหญ่มาก แล้วก็กัน UV แล้วส่วนอันเนี้ยเหมือนของเด็กใช่ไหมลายบอลลูนแต่กางออกมาคือน่ารักมากอ่ะก็ของทั้งหมดมีอยู่แค่นี้นะคะ ก็จะมีพวกวันอาทิตย์อย่างเงี้ยแนะนำแบบจริงๆ ถ้าใครเป็นแม่ค้าแม่ขายซื้อข้าวซื้อของนะคะ แนะนำให้ไปตอนกลางคืนนะ ส่วนตอนกลางวันถามว่ามีไหมก็มีเหมือนกัน แต่ก็บรรยากาศก็จะร้อนเบียดเสียดกันนิดนึง อะไรแบบนี้นะคะ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคมปะเอ้ยสิงหา 7 สิงหานะคะ ถ้าตัดได้ก็จะตัดให้ลงวันที่ 7 สิงหานี้เลย เพราะว่าหายไป2 เดือนมัวแต่ไปถ่ายละครนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ จะไปรีบตัดต่อ บ๊ายบาย